สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้อยู่ช่อง Joy of Life นะคะ วันนี้ก็จะมาอ่านนิยายเรื่องระบบหรรษาให้ทุกคนฟังกันต่อเนาะ ยังไงก็ฝากนิยายเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ตอนที่ สี่สิบหก ไปแดนมนุษย์ วันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง นักเรียนใหม่กลุ่มแรกจะเดินทางไปแดนมนุษย์แล้ว อันหลิน เซียนหยวนเฉิงและสี่เสี่ยวหลาน นำโดยเซียนกระบี่หลิงเซียวอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเขามาถึงประตูสวรรค์ทักษิณ สำนักความร่วมมือบำเพ็ญเซียนตั้งอยู่ในแผ่นดินลอยฟ้า มันอยู่ในอาณาเขตของสวงสวรรค์อยู่แล้ว เพียงแค่อยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างไกลเท่านั้น ดินแดนสำคัญของสวงสวรรค์อยู่บนแผ่นดินลอยฟ้าที่มีขนาดใหญ่กว่าอีกแห่ง เมื่อเทียบกับสำนักความร่วมมือบำเพ็ญเซียนแล้ว ก็เหมือนเมืองกับชนบทละมั้ง เพื่อมุ่งหน้าไปยังประตูสวรรค์ทักษิณที่มีค่ายกลทะลุมิติ พวกอันหลินเหาะเป็นระยะทางห้าร้อยลี้เต็มๆ ภารกิจแดนมนุษย์เป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับการพันธนาการหอมารแห่งหนึ่งในเทือกเขาคุนหลุน อีกประการหนึ่งคือสังหารภูตผีปีศาจในแดนมนุษย์ที่ได้รับรายงานในระยะนี้ ตัวประหลาดในแดนมนุษย์มีสี่ชนิดคือ มาร ปีศาจ ผี และสัตว์ประหลาด มารกับปีศาจมีตัวประหลาดที่มีสติปัญญา แต่ผีกับสัตว์ประหลาดเป็นตัวประหลาดที่บิดเบี้ยวและวุ่นวาย พวกมันแบ่งตามความสามารถ แบ่งเป็นพลทหาร แม่ทัพ อ๋อง และจักรพรรดิ ตัวประหลาดระดับพลทหารเทียบเท่ากายแห่งมรรคขั้นห้า ตัวประหลาดระดับแม่ทัพเทียบเท่ากายแห่งมรรคขั้นสิบ ตัวประหลาดระดับอ๋องเทียบเท่าระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณ โดยทั่วไปเมื่อมาถึงระดับนี้แล้ว นักพรตในแดนมนุษย์จะรับมือได้ยาก เมื่อถึงเวลานั้นทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในแดนมนุษย์จะรายงานสวงสวรรค์ผ่านช่องทางพิเศษ ส่วนตัวประหลาดระดับจักรพรรดินั้น อย่างน้อยก็มีพลังของระดับแปลงจิตอยู่ครึ่งหนึ่ง ตัวประหลาดประเภทนี้สิบปีก็ไม่มีให้เห็นสักครั้ง แต่หากว่าโผล่มาจะทำให้แดนมนุษย์เกิดความสั่นคลอนครั้งใหญ่หลวง ภารกิจที่พวกอันหลินดำเนินการในครั้งนี้ เมื่อเทียบกับกลุ่มเล็กๆของพวกเขาแล้วไม่นับว่ายากเกิน เพราะมียอดฝีมืออย่างซวนหยวนเฉิงอยู่ เขาเป็นหนึ่งคนที่เอาชนะได้แม้กระทั่งนักพรตระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณ ขั้นกลางของสำนักชนะ อีกนัยหนึ่งคือ นักพรตระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณขั้นปลายในแคว้นจิ่วโจวก็อาจจะสู้เขาไม่ได้ แน่นอนว่าอันหลินเป็นกัปตัน หน้าที่ของเขาจึงเหนื่อยกว่า พวกซวนหยวนเฉิงแบกความรับผิดชอบที่หนักอึ้งกว่า ถูกต้องเขาต้องหิ้วสินค้า ณ ประตูสวรรค์ทักษิณ เสาหยกลายมังกรสองต้นสูงทะลุเมฆ ตรงกลางของเสาหยกมีม่านแสงหลากสีสัน ริ้วคลื่นเคลื่อนไหวเป็นระลอกระลอก เทพทวารบาลสององค์ถืออาวุธ เฝ้าประตูสวรรค์ทักษิณ พวกเขาแต่ละคนต่างก็แผ่กลิ่นอายที่ทรงพลัง เมื่อเห็นพวกอันหลินมาก็เพียงแค่พยักหน้าเบาๆทีหนึ่ง เซียนกระบี่หลิงเซียวยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้เทพทวารบาลองค์หนึ่ง ด้านในมีรายละเอียดของการทำภารกิจ รวมถึงพิกัดที่กลุ่มภารกิจจะร่อนลง ไปเทือกเขาคุนหลุนเหรอ พิกัดคืออารามเมฆขาว ไม่มีปัญหา เทพทวารบาลองค์หนึ่งผงกหัว ใช้วิชาเซียนสร้างอินเทอร์เฟซโฮโลกราฟีขึ้นมา ว้าว ไฮเทคสุดๆ อันหลินมองตาปริบๆ นี่มันฉากของหนังไซไฟนี่นา ใช้วิชาเซียนจำลองได้ด้วยเหรอ พวกเจ้าเข้าไปในประตูนี้ก่อนเถอะ เทพทวารบาลกวักมือเรียกพวกอันหลิน อันหลินได้ฟังก็เข้าไปในประตูม่านแสงที่สาดแสงเจ็ดสี หลังทะลุม่านแสงแล้ว เขาก็เห็นรอบข้างมืดสลัวไม่รู้ทิศทาง แม้แต่พื้นดินก็หายไปแล้ว ราวกับอยู่ท่ามกลางสภาวะแรกก่อนกำเนิดโลก หลังพวกเขาทั้งสามคนเข้าไปในประตูแล้ว เทพทวารบาลก็เริ่มกำหนดพิกัด ลำบากท่านเทพเสียแล้ว เซียนกระบี่หลิงเซียวยกมือขึ้นประสานคารวะเทพทวารบาลทั้งสอง แสดงความขอบคุณ เป็นหน้าที่อยู่แล้ว หาต้องเกรงใจไม่ เทพทวารบาลที่กำลังสาละวนกับอินเทอร์เฟซตอบ ต่อมาเขารู้สึกคันจมูกนิดหน่อย จากนั้นเขาก็อ้าปาก เออฮัดชิว เทพทวารบาลสะดุ้ง นิ้วเผลอไปกดปุ่มที่ส่งตัวบนหน้าจอโฮโลกราฟีโดยไม่ระวัง อ๋อ แย่แล้ว เทพทวารบาลมองกระบี่เซียนอย่างรู้สึกผิด ข้าเป็นภูตพฤกษา เรื่องที่ข้าทำทุกวันคือ หยั่งรากเงียบๆ สังเคราะห์แสงอย่างเบิกบานใจ บำเพ็ญเพียรด้วยความขยัน ยามแสงตะวันเจิดจ้า ข้าหยั่งรากเงียบๆ สังเคราะห์แสงอย่างเบิกบานใจ บำเพ็ญเพียรด้วยความขยัน ยามสายฝนเทกระหน่ำ ข้าหยั่งรากเงียบๆ สังเคราะห์แสงอย่างเพียรพยายาม บำเพ็ญเพียรด้วยความขยัน ยามอากาศแจ่มใสในฤดูใบไม้ผลิ ข้าหยั่งรากเงียบๆ สังเคราะห์แสงอย่างสบายใจ บำเพ็ญเพียรด้วยความขยัน ยามร่มไม้เขียวชอุ่มในหน้าร้อน ข้าหยั่งรากเงียบๆ สังเคราะห์แสงอย่างสุขใจ บำเพ็ญเพียรด้วยความขยัน ยามสายลมฤดูใบไม้ร่วงพัดโชย ข้าหยั่งรากเงียบๆ สังเคราะห์แสงอย่างกลัดกลุ้ม บำเพ็ญเพียรด้วยความขยัน ยามหิมะอันหนาวเหน็บโปรยปราย ข้าหยั่งรากเงียบๆ สังเคราะห์แสงอย่างตั้งใจ บำเพ็ญเพียรด้วยความขยัน เมื่อพวกเจ้าอ่านถึงตรงนี้คงจะรู้สึกรำคาญมากใช่หรือไม่ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ข้าบำเพ็ญเพียรกลายเป็นเซียนได้ แต่พวกเจ้ากลับเป็นแค่มนุษย์กระจอกงอกง่อย ข้าสังเคราะห์แสงวันแล้ววันเล่า บำเพ็ญเพียรด้วยความตั้งใจปีแล้วปีเล่า ข้าก็เบื่อมากเช่นกัน แต่ข้าก็ยืนหยัดอดทน วันนี้เป็นวันที่ข้าจะประสบความสำเร็จ เป็นวันสุดท้ายของการบำเพ็ญเพียรแล้ว อดทนอีกแค่วันเดียว ขอเพียงสิ้นสุดวันนี้ สายลมในวันนี้เกรี้ยวกราดมาก แต่ในความเกรี้ยวกราดกลับมีความอบอุ่นแฝงเร้นอยู่ ข้าเงยหน้าขึ้นอย่างยโส บนท้องฟ้ามีพระอาทิตย์น่ารักกับ ก้นขนาดใหญ่ ข้ารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี ก้นบนฟ้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และทิศทางที่มันเคลื่อนตัวเข้ามา ก็คือข้านี่แหละ ไม่หรอกมั้ง ไม่เคราะห์ร้ายขนาดนี้หรอกมั้ง บำเพ็ญเพียรอย่างยากลำบากมาหลายสิบปี จะถูกก้นขนาดใหญ่ทับตายในวันสุดท้ายก่อนจะบรรลุเป็นเซียนงั้นเหรอ ช่วยด้วย จะตายแล้ว พูดปรึกษาตะโกนลั่น หยาดน้ำค้างแววหยดหนึ่งปรากฏขึ้นบนดอกไม้สีแดง ปัง ก้นขนาดใหญ่พุ่งลงมา ทับดอกไม้ดอกเล็กจนแบนราบไปกับผิวดิน เออเจ็บ เจ็บ ชายหนุ่มหล่อเหลาคนหนึ่งลูบก้น ใบหน้าเหยเก พูดด้วยความเจ็บปวด ชายหนุ่มที่พุ่งลงมาจากฟ้าคืออันหลินผู้ได้รับภารกิจในแดนมนุษย์นี่เอง อาก ร่างอรชรอ่อนแอนลงมาจากฟ้า โถมเข้าอ้อมอกของอันหลิน ปึก ฝุ่นตลบอีกครั้ง คราวนี้เป็นสีเสี่ยวหลานที่ตกลงมา แต่ยังดีที่มีโล่เนื้ออย่างอันหลินขวางอยู่ ทำให้ลดแรงกระแทก เธอได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย สีเสี่ยวหลานหน้าแดงระเรื่อ ตาลีตาเหลือกผละออกจากอกของอันหลินแล้วลุกขึ้นมา ขอบใจนะ สีเสี่ยวหลานมองอันหลินกล่าวขอบคุณ ไม่เป็นไร ที่จริงข้าไม่ได้อยากช่วย ความรู้สึกของการกอดสาวไว้ในอก พูดไม่ได้ว่ารู้สึกดีมากนะ อันหลินคิดว่าตัวเองใกล้จะถูกสีเสี่ยวหลานกระแทกใส่จนเวียนหัวแล้ว ฟิว ชายคนหนึ่งขี่กระบี่เหินเวหามา บนใบหน้าหล่อเหลาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ต้องขออภัยสีเสี่ยวหลานกับอันหลินด้วย ตอนที่ข้าถูกส่งมาที่นี้ช้าไปในอึดใจ มิเช่นนั้นพวกเจ้าคงไม่ต้องเป็นแบบนี้ ผู้มาเยือนคือเซียนหยวนเฉิง เขากระโดดลงจากกระบี่ เอ่ยปากขอโทษอย่างอ่อนโยนและนอบน้อม อันหลินส่ายหน้า ไม่โทษเจ้าหรอก หากจะโทษก็โทษการเคลื่อนย้าย ส่งมากลางอวกาศเช่นนี้ คิดว่านักพรตกายแห่งมรรคเหาะเหินเดินอากาศได้หรือไง เขาโกรธแค้นเทพทวารบานประตูสวรรค์ทักษิณสองคนนั้นยิ่งนัก หากว่าระดับพลังยุทธของเขาต่ำกว่านี้ ร่างกายบอบบางกว่านี้ คงจะกลายเป็นนักเรียนคนแรกที่ตายเพราะการเคลื่อนย้ายในภารกิจเป็นแน่ ขณะนั้นเอง เสียงหวานเล็กๆ ดังมาจากใต้ร่างของเขา อ้า เจ้าคนใจร้าย เจ้ารีบขยับก้นออกไปเดี๋ยวนี้ ทับข้าจนจะตายแล้ว เสียงนี้ทำให้อันหลินสะดุ้งโหยง รีบลุกพรวดขึ้นมามองผิวดิน เห็นดอกไม้สีฉูดฉาด แนบกับผิวดิน ลำต้นสีเขียวนั้นถูกทับจนหักแล้ว มีของเหลวสีแดงไหลออกมา ตอนที่ สี่สิบเจ็ด คุณพระ เสียงเมื่อครู่เป็นของเจ้าเหรอ อันหลินมองดอกไม้ที่ถูกเขาทับจนสภาพน่าสังเวชอย่างยิ่ง พูดอย่างตกใจเจือความสงสัย เซียนหยวนเฉิงกับซีเซียวหลานก็ขยับเข้ามาเพ่งมองดอกไม้นั้นอย่างฉงนใจ อืม ก็ข้าน่ะสิ ข้าไปทำให้ใครไม่พอใจหรือ ถึงต้องมาเจอกับหายนะแบบนี้ เสียงหวานของดอกไม้ดอกนี้ดังขึ้นอีกครั้ง มันกำลังโอดครวญ อันหลินยิ่งมองก็ยิ่งแปลกใจ ย่อตัวนั่งลงแล้วจิ้มดอกไม้ดอกนั้น น่าแปลก หลังสถาปนาห้ามเป็นภูตไม่ใช่หรอ โอ๊ย เจ็บจังเลย อย่าเจ้าถึงได้โหดเหี้ยมปานนี้ ข้ารู้สึกเหมือนตัวเองจะตายแล้ว แต่เจ้ากลับทรมานข้าเช่นนี้ ดอกไม้สีแดงตะโกนคร่ำครวญเสียงดัง เมื่อถูกอันหลินจิ้มหยดน้ำ คราวนี้เซียนหยวนเฉิงพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่า สหายอันหลิน นี่เป็นภูตพฤกษาที่ใกล้จะบรรลุเป็นมารแล้ว แต่เมื่อเจ้า แต่เมื่อถูกเจ้าทับแบบนั้นจนคอของมันหัก เกรงว่ารอเมื่อเลือดไหลหมดแล้ว คงจะตายเพราะแห้งเหี่ยว ฮะ ทำอย่างไรดี อันหลินได้ฟังก็ทำหน้ารู้สึกผิด ภูตพฤกษาต้นนี้พูดภาษามนุษย์ได้ คิดว่าคงเป็นเพราะได้สติปัญญาจากพลังธรรมชาติ ชั่วชีวิตของภูตพฤกษาบำเพ็ญเพียรไม่ง่าย กลับถูกเขาทับตาย บอกตามตรงเขาก็รู้สึกผิดมากเหมือนกัน เมื่อดอกไม้ต้นนั้นได้ยินคำพูดของเซียนเหยินเฉิง รู้ว่าตัวเองเหลือเวลาไม่นานแล้ว ก็สั่นระริกร้องไห้จนแทบจะสลบ อืม พอมีวิธีอยู่เหมือนกัน เซียนหยวนเฉิงพึมพำ วิธีอะไร รีบบอกเร็วเข้า ตอนนี้ภูตพฤกษารู้สึกอ่อนระหยโรยแรง อาจจะใกล้ตายแล้วจริงๆก็ได้ บัดนี้พูดอย่างร้อนรนยิ่งนัก ก้านของภูตพฤกษาหัก พลังชีวิตกำลังหลั่งไหลไม่หยุด หากว่าสามารถสร้างพันธสัญญาทาสกับนักพรตคนหนึ่ง ให้เจ้านายมอบพลังแก่ภูตพฤกษาผ่านพลังแห่งพันธสัญญา ก็จะแก้ไขวิกฤตสูญเสียพลังชีวิตได้ คงไว้จนกระทั่งจุดกำเนิดพลังปราณของภูตพฤกษาก่อตัว ก็จะกำจัดวิกฤตได้อย่างสิ้นเชิง เซียนหยวนเฉิงพูดอย่างจริงจัง เรื่องเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ภูตพฤกษาลังเลที่ไหน โพล่งขึ้นมาทันทีว่า ข้า ข้ายอม ข้ายอม พูดจบมันก็จ้องสามคนที่รายล้อมด้วยท่าทางน่าสงสาร มันรู้ว่าสามคนนี้เป็นนักพรต ขอมีเพียงหนึ่งคนยอมทำพันธสัญญากับมัน ก็จะรักษาชีวิตของมันได้ เพราะสายเลือดของข้าเป็นเหตุไม่สามารถสร้างเป็นพันธสัญญาตามใจชอบได้ ซีเซียวหลานพูดขึ้นมาก่อน วิชาที่ข้าบำเพ็ญค่อนข้างพิเศษ ไม่สามารถสร้างพันธสัญญาตามอำเภอใจได้เช่นกัน เซียนหยวนเฉิงก็พูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ด้วยเหตุนี้สองคนกับหนึ่งมารก็เบนสายตามาที่อันหลินอย่างพร้อมเพรียง ในเมื่อเขาเป็นสาเหตุหลักที่ทัพพูดพฤกษาตาย สมควรต้องรับผิดชอบ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนทั่วไป จำต้องทำความเข้าใจเรื่องราวก่อน อืม จะว่าไปเจ้าเหาะได้ไหม อันหลินพูดพลางจ้องพูดพฤกษา อันที่จริงเขาอยากเลี้ยงสัตว์พูดที่สง่าผ่าเผยอย่างต้าไปสักตัวเช่นกัน กับพูดพฤกษาเขาไม่ค่อยสนใจเท่าใดนัก พูดพฤกษารู้ว่าความหวังสุดท้ายในการมีชีวิตอยู่ ขึ้นอยู่กับอันหลินทั้งหมด คำถามที่มันได้ยินในตอนนี้เกือบทำให้มันปล่อยโฮแล้ว เจ้าเคยเห็นดอกไม้ดอกไหนเหาะเหินเดินอากาศบ้าง อันหลินถอยหายใจด้วยความผิดหวัง เอ่ยถามต่อว่า เฮ้อ เช่นนั้นเจ้ามีข้อดีอะไรบ้าง ข้อดีเหรอ พูดปรึกษาครุ่นคิดพูดอย่างเบิกบานใจว่า ข้าหยั่งรากได้ ข้าสังเคราะห์แสงได้ ข้าบำเพ็ญเพียรได้ เมื่อพูดปรึกษาเห็นอากัปกิริยาของทั้งสามคน เหมือนจะรู้ว่าข้อดีของตัวเองไม่ค่อยเหมาะสม จึงขยับเบาๆจ้องมองอันหลินด้วยท่าทางน่าสงสาร อันหลินกุมขมับ ทอดถอนหายใจ ช่างเถอะ สาสมกับที่ข้าทำกับเจ้าแล้ว สร้างพันธสัญญาเถอะ พูดปรึกษาได้ฟังหยดน้ำตาก็ไหลออกมา พูดสะอึกสะอื้นว่า ฮะ ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่อันหลินช่างเป็นคนดีจริงๆ อย่ายัดเยียดความดีให้ข้าตามใจชอบ อันหลินถลึงตาใส่พูดปรึกษา พูดปรึกษาตกใจจนตัวหด ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิด วิชาสร้างพันธสัญญาธาตุ อันหลินเคยเรียนในสำนักความร่วมมือบำเพ็ญเซียน ไม่คิดว่าจะได้ใช้เร็วขนาดนี้ เขาประสานมืออย่างต่อเนื่อง พลังปราณพรั่งพรูออกมา ต่อมาก็กรีดนิ้ว เลือดที่ส่องแสงสีทองหยดหนึ่งก็ผุดออกมาจากปลายนิ้วของเขา ตอนนี้เจ้าต้องดูดซึมเลือดหยดนี้ของข้าโดยไม่ต่อต้านแม้แต่นิด อันหลินพูดกับพูดปรึกษา พูดจบเขาปล่อยให้เลือดสีทองหยดนั้นหยดลงบนกลีบดอกไม้ของพูดพฤกษา เลือดค่อยๆซึมเข้าไปในตัวพูดพฤกษา มันครวญคราง ร่างกายเริ่มสั่นเทาขึ้นมา ไม่นานอันหลินก็พบว่าเขากับผู้ปรึกษามีความสัมพันธ์บางอย่าง ด้วยเหตุนี้นับจากวันนี้เป็นต้นไป อันหลินมีสัตว์เลี้ยงที่กินข้าวฟรีเพิ่มมาตัวหนึ่ง ฟู่ กระเป๋าของนายท่าน ช่างอบอุ่นเหลือเกิน ข้าชอบมากเลย ผู้ปรึกษารู้สึกว่าพลังชีวิตของตัวเองกำลังฟื้นฟูช้าๆ เป็นเวลาประจบสอพลอทำให้นายท่านเบิกบานใจแล้ว เพราะต่อไปยังไงต้องพึ่งพาเขาเพื่อสร้างจุดกำเนิดพลังปราณ อันหลินฮึดฮัดในลำคอ เจ้ากินพลังข้าทุกวัน ต่อไปต้องตอบแทนข้าด้วยหินวิญญาณวันละร้อยก้อน ห้ามต่อราคา อ๋อ ได้เลย ผู้ปรึกษาตอบรับทันที แม้จะไม่รู้ว่าหินวิญญาณคืออะไร แต่ชิงรับปากก่อน ไม่ยั่วโมโหนายท่านไม่ผิดแน่นอน เมื่อสีเสี่ยวหลานเห็นฉากนี้ ก็หลุดขำพรืดคิดว่าให้อันหลินเป็นเจ้านาย ภูตดอกไม้ตัวนี้ช่างน่าสงสารเหลือเกิน จริงสินายท่าน ข้ายังไม่มีชื่อเลย ท่านช่วยตั้งชื่อให้ข้าดีไหม ตอนแรกภูตพฤกษาคิดว่าเมื่อแปลงร่างแล้วจะตั้งชื่อด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้มันสร้างพันธสัญญากับอันหลินแล้ว จึงไม่อยากตั้งชื่อเอง อืม ปัญหานี้ อันหลินลูบคาง หลังขบคิดชั่วขณะแล้วก็เอ่ยปากว่า เจ้าแดงฉูดฉาดทั้งตัว ก็ชื่อเสี่ยวหงละกัน เซียนหยวนเฉิงกับซีเสี่ยวหลานได้ยินก็ตัวเซ เกือบหลุดสะบัดออกมาแล้ว ภูตพฤกษาในกระเป๋าที่มีชีวิตชีวาในตอนแรกก็เงียบลงในเวลานี้ทันที ผ่านไปครู่ใหญ่ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น นายท่านเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นดีไหม หยาดน้ำหยดหนึ่งผุดออกมาจากกลีบดอกไม้ของภูตพฤกษา มันพูดด้วยท่าทางน่าสงสาร ชื่อเสี่ยวหงสำหรับภูตพฤกษาแล้ว ก็ไม่แตกต่างอะไรกับชื่อหลีโกตั้น หวังเอ้อสาของมนุษย์เลย บนโลกใบนี้มีดอกไม้นับพันหมื่น เอาสีมาตั้งชื่อ มันเป็นการลบหลู่ดอกไม้ไม่ใช่เหรอ ไม่ล่ะ อันหลินทำหน้าเด็ดเดี่ยว ข้าคิดว่าชื่อนี้เหมาะกับเจ้ามาก เสี่ยวหง เจ้าต้องเชื่อใจเจ้านายสิ อืม เสี่ยวหงทราบแล้ว ชื่อที่เจ้านายตั้งให้เยี่ยมที่สุดแล้ว เสียงหวานหยดย้อยของผู้ปรึกษาดังมาจากกระเป๋า มันเสียใจมากจริงๆ แต่ก็ต้องรักษารอยยิ้มไว้ ใครใช้ให้มันอยู่ใต้อานัตคนอื่นล่ะ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้ปรึกษา อันหลินก็พยักหน้าด้วยความมั่นใจ เซียนหยวนเฉิงกับสี่เสี่ยวหลาน มองกระเป๋าของอันหลินด้วยแววตาเห็นใจ อยากพูดแต่ก็ชะงักไป อันหลินไม่รู้ พืชพฤกษาร้องไห้โศกเศร้าน้ำตาไหลเป็นสายธารในกระเป๋าแล้ว เอ๊ะ ทำไมกระเป๋าข้าเปียกล่ะ เสี่ยวหง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ระหว่างที่อันหลินกำลังเดินอยู่ ก็พบว่ากระเป๋าชื้น ก็พูดอย่างกังวล ไม่ ไม่เป็นไร เสี่ยวหงเพียงเสียใจ เมื่อนึกขึ้นได้ว่าต้องลาจากบ้านเกิดแล้ว ภูตพฤกษาสะอื้นไห้ มันไม่มีทางบอกอันหลินเด็ดขาดว่า มันร้องไห้เพราะชื่อของตัวเอง